ขออนุญาตใช้เสียงนะครับ ตอนนี้พบกับอาจารย์ธีรพงศ์นะครับ มีพันธ์นะครับ มีพันกุลนะครับ วันนี้ก็จะมานะครับ พูดเรื่องยิปซีนะครับ วันนี้ก็ได้นั่งดูคลิปของอาจารย์นะครับขุนทองนะครับ สุนีณอยุธยานะครับ ก็รู้สึกว่านะครับ อยากจะแบ่งเวลานะครับมาทำคลิปบ้างนะครับ เพราะไม่มีเวลาทำคลิปจริงๆนะครับ ช่วงนี้ก็ออกนะครับค้าขายนะครับ ตามปกตินะครับ แล้วก็เรียนลายมือเพิ่มเติมนะครับ เรียนลายมือวิชาหัตถศาสตร์เพิ่มเติมว่า รูปทรง ตำแหน่ง ระยะ เราจะเอามาพยากรณ์ได้ยังไง เราจะมาเปรียบเทียบกับการดำเนินชีวิตประจำวันของของวิถีมนุษย์เราได้อย่างไร และเราจะมาเปรียบเทียบอนุมาน แบบนิรนัยได้อย่างไรอะไรอย่างนี้นะครับ คือทุกศาสตร์นะครับมันเป็น มันเป็นอะไรที่ต้อง learning นะครับ คือเรียนรู้นะครับ เรียนรู้อยู่ตลอดเวลานะครับ เพื่อให้เกิดการพัฒนานะครับทาง ทางศาสตร์ศาสตร์นั้นๆนะครับ ก็ว่างๆก็จะมาแบ่งเวลานะครับ เพื่อจะทำคลิปนะครับ รู้สึกได้ ได้แรงบันดาลใจนะครับ จากอาจารย์ขุนทองนะครับ ผู้เป็นครูนะครับ สอน เกี่ยวกับยิปซีนะครับ เกี่ยวกับยิปซีซึ่งตัวผมเองนะครับ ผมก็ ก็ศึกษาเกี่ยวกับทาโร่เลเวอร์นะครับ เป็นพวกไพ่ไพ่ทาโร่นะครับ ก็ ก็พยายามที่จะศึกษานะครับ เรื่อยๆไปนะครับ เพื่อพัฒนาตัวเราเองนะครับ ให้เกิดศักยภาพสูงสุดของการ การได้เข้าถึงศาสตร์นี้นะครับ โอเค บ๊ายบาย